บกรอบเว้ยแซ่บหลาย ข่อยเผ็ดบักม่วงกับปลาแดกพี่น้องเอ้ยข่อยเผ็ดบักม่วงกับปลาแดก มื้อนี้ก็มาไล่ยืนยันตัวตนทายอันนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามโมงปกติของแม่ยายเก่งอยู่แล้วเนาะค่ะปกติก็สิไล่บ่ายสามถึงบ่ายสี่โมงเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็เบิ่งวันที่ยี่สิบสี่ อืมลูกชายก็นอนอยู่โรงพยาบาลไอ้โย คนโตไอ้โย โมเมคนเล็ก แต่งนู่นนี่เรียบร้อยเดี๋ยวคุณยายเก่งจะรีโนเวท อาจจะเปิดบ้านให้ดูนะคะจะรีวิวจะไม่โชว์แต่ห้อง งานกิจกรรม อ่าส่วนตัวเจ้าของแน่กิจกรรมชาวบ้านแน่งานวัดงานโรงเรียนแน่ ข่อยเผ็ดแล้วข่อยกินบักม่วงเผ็ดขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่เขามาทักทายนะคะ กรรม ดีแบบว่าดี อันนี้ก็เปิดแล้วยืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะ ข่อยเผ็ดแล้วข่อยกินบักม่วงเผ็ดขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่เขามาทักทายนะคะ ไปกินแต่กาแฟร้อนๆอุ่นๆไปสร้างอุณหภูมิในร่างกายเนาะ ขอบคุณนะคะสุขุสุคน ที่มาบ่ไปเติมเสริมแต่งดอกพี่น้องขอยุสภาพเดี๋ยวเขาก็ไปสภาพนั่น ธรรมชาติธรรมชาติบ้านๆอืม อ่า บ่ฮู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะก็สิประมาณนี้ล่ะเนาะค่ะเนาะมา ยิ้มเป็น ถ้าอยากคุยก็เข้ามาไม่อยากคุยก็ไม่ได้ว่านะคะขอบคุณมากๆแล้วค่ะจะเข้ามาทักทายเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เว้นเด้อเดี๋ยวจะไปอาบ คำอาบเมือดหลายมันยังคำมันยังเย็นเนี่ยพี่น้อง ฝ้าวอาบ มีต้นไม้บัง ขอบคุณเด้อที่เขามาทักมาทายมาให้กำลังใจมื้อนี้มันยังเก่งกันสิมาไล่ฮอดบ่ายสามสี่สิบมื้อนี้ได้ก็ย้อน เพื่อนเนาะพี่น้องก็ย้อนเพื่อน ไปก่อนเดี๋ยวไปชมบ้านนี่ก็เทิงหมู่พี่น้องมาหาเทิงโอ้ เนาะก็เลยบ่ค่อยมีเวลาว่างเต็มที่เมื่อคืนนี่ก็หมู่กล้วยทอดแก้เผ็ดพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสุขุสุคนที่เข้ามาทักทาย แม่ยายเก่งก็มาเปิดไลน์ยืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะ สุขุสุขคนที่มาให้กำลังใจที่ผ่านมาเนาะตั้งแต่มื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้เราก็ยังเป็นเพื่อนกันมื้อนี้ได้ก็ย้อน เพื่อนเนาะพี่น้องก็ย้อนเพื่อน ไปก่อนเดี๋ยวไปชมบ้านเว้ยจังไปเตรียมงานหยังใส่สิเตรียมงานปีใหม่ใส่อันสิปรับปรุงบ้านอีกก็เลยบ่ค่อยได้มี มาเด้อจ้ามากินกล้วยทอดนำกันเด้อค่ะเด้อ ข่อยบ่ได้แต่งหน้าแต่งตาได้พี่น้องข่อยเจอร้านขายน้ำบ่ผ่านหน้าบ้านเลย สั่งน้ำไปไว้บ้านเนี่ย น้ำกับเมิดได้พี่น้อง ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะคุณพัฒนพงษ์จันเขตดีนะคะขอบคุณมากๆที่มาทักทายมาให้กำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะอันนี้ไม่หล่นอะไรเนาะพี่น้องเพราะว่าข่อยกับผ่านจุดนี้มายังบ่ทันกี่มือเนาะก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นจังไดก็เลยต้องมาพ่อแม่พี่น้องซ้ำนี่ล่ะจ้า อันเราก็สิยุติการไลฟ์สดแล้วก็สิไปหาเยี่ยมบ้านเพื่อนเนาะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า มันก็เก่งกันเมื่อไหร่ยืนยันตัวตน ไปพี่น้องอืม ก็ทำงานอยู่กับพี่มาร์คก็ต้องมาเปิดไลฟ์ด้วยนะคะขอบคุณนะคะ ที่มาบอกว่ายิ้มสวย อันคำว่าสวยเพิ่นบ่ได้เว้าดอกพี่น้องข่อยเว้า ใจเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นยังเก่งกับมาเปิดโตแล้วก็มาขอบคุณพี่น้อง ที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะพี่น้องได้เข้ามาตาบ่เฒ่าง่ายเทโอ้ยพอก็หกสิบสองแล้วเด้ล่ะพี่น้อง <laughs> อืมกับขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่ผ่านมาคันบ่มีเพื่อนบ่มีพี่บ่มีน้องก็บ่มาถึงจุดนี้ดอกจ้า ถึงว่ามาถึงจุดนี้แล้วก็ยังเพราะว่าเปิดช่องเอาเวลาให้หมู่ มื้อนี้ก็เลยสิมายืนยันตัวตน ว่ายังมีอ่าหน้าตาเป็นพ่อแม่พี่น้องซ้ำนี่ล่ะจ้า อันเราก็สิยุติการไลฟ์สดแล้วก็สิไปหาเยี่ยมบ้านเพื่อนเนาะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า ก็สิมาบอกเพื่อนๆว่าช่วงนี้ก็สิบ่ได้เยี่ยมบ้านเต็มที่เนาะพี่น้องเทิงใกล้ปีใหม่เตรียมนู่นเตรียมนี่โอ้ยทำหลายสิ่งเป็นจังไดหนาวบ่จ้า อยู่ทางคุณหนาวบ่ ขึ้นปอใดแล้ว ฮอดไสแล้ว ข่อยอ่ะจบมหกแล้วข่อยเรียนปตรีแล้ว ยายสมบัติเหมือนหน้าสด ข่อยเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองว่าค่อยหน้าตาไงก็ไปได้ตลอดนะคะ มีต้นไม้บัง ขอบคุณเด้อที่เขามาทักมาทายมาให้กำลังใจมื้อนี้มันยังเก่งกันสิมาไล่ฮอดบ่ายสามสี่สิบว่าค่ะ เฮ้อ ทั้งแซ่บทั้งนัวทั้งเผ็ดทั้งหวานทั้งมัน อ่าบ่ได้ถึงว่าสิผ่านการโฆษณาเข้าไปแล้วก็สร้างเนาะพี่น้องก็มาคุยกับพี่กับน้องขอบคุณพี่น้องสุเดชให้ดูนะคะ ว่าสีบ้านไปถึงไหนแล้ว เดี๋ยวพอวันปีใหม่จะเปิดบ้านให้ชมอีกทีนึงเอาเนาะพี่น้องคนเราเนาะยิ่งแก่เดี๋ยวโรคซึมเศร้าก็จะมาหาเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมาเปิดมื้อนี้ก็บ่ายสามโมงคือเก่าเลยจ้าเวลาเดิมที่แม่ยายเก่งเคยไรล่ะพี่น้อง พอเรียกพ่อพี่น้องมาสองมือแล้วก็เลยถึงพ่อแม่พี่น้องซ้ำนี่ล่ะจ้า อันเราก็สิยุติการไลฟ์สดแล้วก็สิไปหาเยี่ยมบ้านเพื่อนเนาะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า น้อง ไปตัดความเผ็ดความเค็ม แซ่บนัวหลายค่ะพี่น้องเออ นี่ก้อยบักม่วงแก้หนาว ใส่น้ำปลาร้าใส่พริกผงใส่ข้าวคั่ว เอาน้ำตาลโรยหน้านิดนึง ขอบคุณด้วยค่ะคุณเพราะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นก็ ทุกคนที่สนับสนุนแม่ยายเก่งน้องค่ะเนาะกับบ่เคยลืม เดี๋ยวเพราะว่าเปิดช่องเอาเวลาให้หมู่ มื้อนี้ก็เลยสิมายืนยันตัวตน ว่ายังมีอ่าหน้าตาแบบ หนาวอยู่หนาวอยู่ กลางคืนเออเดี๋ยวกลางคืนวันนี้จะไปตะเวนหานะคุณยายเก่งกำลังทาสีบ้านอยู่ ใครที่ยังไม่เคยเข้าไปชม เดี๋ยวเย็นนี้จะไปอัพนี้ ที่เราช่วยดัน โนพี่น้อง ใช่อันนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามโมงปกติของแม่ยายเก่งอยู่แล้วเนาะค่ะปกติก็สิไล่บ่ายสามถึงบ่ายสี่โมงเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็แม่ยายเก่งก็มาได้ยืนยันตัวตนกับไอ้มากไอ้เฟซบุ๊กเนาะค่ะเนาะแล้วก็มาไล่ขอบคุณเพื่อนๆที่เขามาให้กำลังแรงใจที่ผ่านมาเนาะ แซ่บนัวค่ะพี่น้องแซ่บนัวเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้อจ้าแซ่บๆนัวๆคนเนาะค่ะเนาะที่เขามาให้กำลังใจ มะม่วงใส่ปลาร้าข้าวคั่วหน่อยๆพริกป่น ยังใส่ได้อยู่เสมอแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องกรอบกรอบเว้ยแซ่บหลาย ข่อยเพชรบักม่วงกับปลาแดกพี่น้องเอ้ยข่อยเพชรบักม่วงกับปลาแดก มื้อนี้ก็มาไล่ยืนยันตัวตนมาสนับสนุนเขามาทักทายเนาะ ก็สิบอกเพื่อนๆว่าช่วงนี้เนาะพี่น้อง ในช่วง วันนี้ไปถึงปีใหม่มาให้กำลังแรงใจที่มาผลักดัน ยันมือนั่นจนหอดมือนี่เนาะพี่น้อง จากวันนั้นถึงวันนี้แอบแล้วก็ออกไปนะคะ ไม่ได้มาคุยก็ไม่เป็นไรจ้า ไม่อยากเก่งก็แค่มาเปิดแล้วเป็นสีลืมๆไป พี่น้องกล้วยทอดยังบ่จ้า ยืมกินแน่มืออื่นติดทอดแทนดอกพี่น้อง ครับ ก็แค่มาไลฟ์ยืนยันตัวตนกับพี่ เฟซบุ๊ก เฉยๆว่าเรายังทำงานกับเขาอยู่ เดี๋ยวจะหาว่าช่องนี้ พออยู่เฮียนกับ คันมีน้ำเปล่าบ่ไปหอดเฮียนคนอื่นเด้อพี่น้อง คันได้กินตำบักหุ่งกับบ่ไปหอดเฮียนคนหาบ่ได้ถึงว่าสิผ่านการโฆษณาเข้าไปแล้วก็สร้างเนาะพี่น้องก็มาคุยกับพี่กับน้องขอบคุณพี่น้องสุขให้เหงา เออมันหายหนาว มื้อนี้ เว้าแล้วก็บ่ทันได้กินข้าวยามมื้อเว้นเด้อพี่น้องสวัสดีนะคะขอบคุณนะคะผู้ที่เข้ามาทักทายให้กำลังแรงใจ